บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
สนุกจังเลยครับพี่มาลี ว่าแต่ทำไมฟองสบู่ถึงกลมครับ ทำไมมันไม่เป็นสี่เหลี่ยหรือสามเหลี่ยมล่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้นะ ต้องถามแม่แล้วล่ะ
แม่ว่าแม่มีคำตอบให้ลูกทั้งสองคนนะ แรงตึงผิวคือคำตอบจ้ะ โมเลกุลของน้ำดึงกันเอง มันพยายามทำให้ผิวของของเหลวเล็กที่สุด ฟองสบู่ไม่ว่าออกมาเป็นรูปทรงใด มันจะพยายามเปลี่ยนเป็นทรงกลม เนื่องจากด้วยปริมาตรที่เท่าๆกัน ทรงกลมจะมีพื้นที่ผิวน้อยที่สุด
เข้าใจแล้วครับ งั้นพี่มาลี เราเล่นเป่าฟองสบู่ต่อดีกว่า ผมชื่อวิทย์ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ